เผย5วิบากจากความลำบากทุกข์ยากบนราชบัลลังก์ของ3รัชกาล ราชสกุลมหิดล บทความจากอาจารย์อัษฎางค์ ยมนาค นักวิชาการอิสระ โดยท่านได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กในหัวข้อ 5 วิบากจากความลำบากทุกข์ยากบนราชบัลลังก์ของพระมหากษัตริย์3รัชกาลจากราชสกุลมหิดล วิบากของราชสกุลมหิดล ต้นราชสกุลมหิดล คือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชนก หรือสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช ซึ่งทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสมภพแต่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า วิบากที่หนึ่ง พระราชโอรสพระองค์โต คือเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต พระเชษฐาของสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช ได้รับการสถาปนา เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต สยามกุฎราชกุมาร พระองค์แรกของสยาม ซึ่งจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการสืบสันตติวงศ์และทรงสวรรคตตั้งแต่ทรงพระเยาว์ วิบากที่สอง หลังจากนั้น พระราชโอรสและพระราชธิดา ในสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ก็สิ้นพระชน จนหมดสิ้นตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เหลือแต่เพียงสองพระองค์ คือสมเด็จพระราชปิตุชา เจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงราชบุรีราชสิรินธร และสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชนก วิบากที่สาม เกิดคดีฆาตกรรม ในหลวงรัชกาลที่8 จากสาเหตุทางการเมือง สมเด็จพระราชชนนีได้ทรงเขียนจดหมาย แจ้งความเป็นอยู่ของลูกทั้งสามถึงสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า คือสมเด็จย่าของรัชกาลที่8 และรัชกาลที่9 อยู่เสมอมิได้ขาด รวมถึงเรื่องที่รัฐบาล พยายามโน้มน้าวให้ในหลวงรัชกาลที่8 เสด็จกลับประเทศไทยเรื่อยมา ตั้งแต่รับขึ้นของราชย์ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาล โดยสมเด็จพระราชชนนียังได้ย้ำอีกว่า สกุลมหิดล ไม่ต้องการลาภยศใดๆ หากแต่สิ่งที่มุ่งหวัง คือพระพลานามัย การศึกษา ตลอดจนการเรียนรู้ในช่วงเยาว์วัยของในหลวงรัชกาลที่ 8 คือสิ่งที่สำคัญที่สุด โดยได้ทรงย้ำ กับเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรว่า การที่นั้นต้องรับเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ก็เพราะเห็นว่าเป็นหน้าที่ต่อบ้านเมือง เราจะเห็นได้ชัดเจนว่า สมเด็จย่า มิได้มีความปรารถนาให้พระราชโอรสเป็นพระมหากษัตริย์ ราชสกุลมหิดล ปรารถนาเพียงการอยู่อย่างสงบสุข แต่ที่ต้องยอมรับตำแหน่งพระมหากษัตริย์ เนื่องจากเป็นภาระ และหน้าที่ต่อบ้านเมืองเท่านั้น ในช่วงเช้าของวันที่ 9 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2489 พระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอนันทมหิดล พระอัฐมราธิบดินทร์ ซึ่งมีพระชนมายุ 20 พรรษา ได้ถูกฆาตกรรมและเสด็จสวรรคต อยู่ในห้องบรรทมของพระองค์ ในพระที่นั่งบรมพิมาน ภายในพระบรมมหาราชวัง มีบันทึกว่า เมื่อในหลวงรัชกาลที่ 8 ซึ่งกำลังศึกษาวิชากฎหมาย และนิวัตกลับมายังประเทศไทย เคยมีการโต้ตอบกับนักการเมือง ผู้กุมอำนาจอยู่หลายครั้ง เนื่องจากพบว่า มีความไม่ชอบมาพากล ในการบริหารราชการแผ่นดิน ก่อนจะเกิดคดีสะเทือนขวัญในที่สุด แต่มีความพยายามของฝ่ายปฏิกษัตริย์นิยม หรือฝ่ายล้มเจ้า บิดเบือนข้อเท็จจริง เพื่อให้ร้ายว่า พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 ถูกสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ลอบปลงพระชน เพราะหวังครองราชสมบัติ ตำแหน่งพระมหากษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตย ไม่มีอำนาจทางการเมือง แต่ทรงเป็นศูนย์รวมใจ ของประชาชนทั้งชาติ ไม่เหมือนพระมหากษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ที่ทรงมีอำนาจทางการเมืองเพียงผู้เดียว ดังนั้น น้องจะฆ่าพี่ทำไม ยิ่งไปกว่านั้น จากบันทึกประวัติศาสตร์ที่ยกให้ดูข้างต้น รวมทั้งเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปอย่างกว้างขวางมาตลอดว่า ราชสกุลมหิดล ไม่มีความมุ่งหวังใดๆ ในเรื่องของการเมืองและราชบัลลังก์ นอกจากนี้ ครอบครัวมหิดล ยังรักใคร่กลมเกลียว โดยเฉพาะรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 ผูกพันรักใคร่กันมาตลอด ไม่มีเหตุผลจูงใจใดๆบ่งชี้เลยว่า น้องจะฆ่าพี่เพื่อราชบัลลังก์ ที่ไม่มีอำนาจทางการเมืองใดๆ วิบากที่ 4 ใจความบางส่วนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานสัมภาษณ์แก่ผู้แทนนิตยสาร National Geographic เมื่อปีพุทธศักราช 2525 โดยมีเนื้อหาว่า เมื่อข้าพเจ้าจะมารับหน้าที่นี้ เมื่อ 36 ปีที่แล้วนั้น ข้าพเจ้ามีอายุเพียงแค่ 18 ปี ในเวลานั้นทุกอย่างดูทรุดโทรมไปหมด ในวันนั้นเก้าอี้และพรมก็ขาดเป็นรู พื้นแตกคล่ำคล้า วังทั้งวังก็เกือบจะพังลงมา เวลานั้น สงครามโลกเพิ่งสิ้นสุดลง ไม่มีใครสนใจกับอะไรทั้งสิ้น ข้าพเจ้าค่อยๆก่อสร้างทุกๆสิ่งขึ้นมาใหม่ โดยไม่ใช้วิธีทุบทิ้ง ข้าพเจ้าต้องค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อย เป็นเวลา 36 ปีเข้าไปแล้ว ดังนั้น เราอาจเรียกรัชกาลนี้กระมังว่า เป็นรัชกาลแห่งการปฏิรูป ขนบธรรมเนียมเก่าแก่ ถูกรักษาไว้ และเปลี่ยนแปลงมาโดยลำดับ จากบทพระราชทานสัมภาษณ์ข้างต้น จะเห็นถึงความยากลำบากในช่วงต้นรัชกาล ในแผ่นดินของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ใช้เวลาถึง 36 ปี กว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ารูปเข้ารอย วิบากสุดท้าย วิบากที่ 5 ในประวัติศาสตร์ชาติไทย หรือของชาติใดๆในโลก มีลักษณะคล้ายกันอยู่อย่าง คือเมื่อมีการเปลี่ยนรัชกาล หรือผลัดแผ่นดิน มักจะเกิดการลองของ หรือความพยายามในการล้มล้างราชบัลลังก์ ดังนั้น นับตั้งแต่วินาทีแรก ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นสืบราชสมบัติต่อพระราชบิดา ก็คือวินาทีแห่งวิบากกรรมของพระองค์ คงไม่ต้องอธิบายความใดๆ ว่าเกิดเหตุการณ์ใด ในความพยายามบั่นทอนพระราชบัลลังก์ และคงไม่ต้องอธิบายว่า พระองค์ได้ประกอบพระราชกรณียกิจ อันเป็นคุณประโยชน์ใดต่อชาติและประชาชนมากเพียงใด แต่ต้องใช้เวลามากน้อยเพียงใด ในการรับมือกับการเมือง ยังไม่มีใครบอกได้ สิ่งที่พวกเราประชาชนผู้จงรักภักดีต้องทำก็คือ สามัคคี ร่วมกันค้ำบัลลังก์และถวายกำลังใจให้พระองค์ ร่วมกันถวายกำลังใจ ถวายชัยมงคล และร่วมกันสรรเสริญพระบารมีราชวงศ์จักรี และราชสกุลมหิดล ให้คงอยู่สถาพรตลอดไป บทความโดย อาจารย์อัษฎางค์ ยมนาค และเรื่องราวนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แอดมินจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยล่ะค่ะ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ